คือเขาปรุงรสมาได้แซ่บจริงอะไรจริงทุกคนคือทำรสชาติดีมากอะแต่คืออยากจะบอกนะคะว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ของคาวเนาะยังมีของหวานอีกแบบเยอะแยะเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะส่งจะมาชวนเพื่อนๆกินบุฟเฟ่อาหารทะเลกันค่ะซึ่งเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลแบบ à la carte เนาะคือเราจะสั่งเป็นจานๆเนี่ยคือร้านเนี้ยชื่อว่าร้านป้าบุญล้อมหลายๆคนน่าจะรู้จักแน่เลย คือสองก็ได้ไปแอบสั่งอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือมาเสิร์ฟบางส่วนแล้วนี่
คือบางส่วนนะ
บางส่วน <laughs> นี่คือยังไม่หมดแต่อยากจะบอกว่าเมนูเขาเยอะมากๆทุกคนมีทั้งเป็นพวกกุ้งเผาปลาต่างๆปลาก็จะมีทั้งแบบทอดน้ำปลานึ่งมะนาวสามรสเยอะแยะมากแล้วก็มีทั้งแซลมอนมีทั้งหมึกทั้งหอยทั้งแบบมียานสปาเกตตี้พิซซ่าทุกคน แต่ถือว่าอาหารก็มาเสิร์ฟค่อนข้างไวเลยนะทุกคนเมื่อกี้สองสั่งไปแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปถ่ายอะไรนิดๆหน่อยๆก็คือกลับมาก็ได้ของมาเสิร์ฟอย่างนี้เลยเต็มโต๊ะ <laughs> แน่นจริงอะไรจริง สะใจเรามากทีนี้เริ่มที่กินกุ้งกันเลยดีกว่าก็คืออาจจะไม่ได้ตัวใหญ่มากนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าสดก็ถือว่าโอเคถูกปะก็ถือว่าผ่าน นี่ถือว่าสดใช้ได้นะทุกคนถึงแม้ว่าจะตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าสดอะแล้วน้ำจิ้มคือแซ่บเวอร์ทุกคนอันนี้คือเป็นปลาหมึกไข่ ไข่แน่นอะทุกคนแบบมีไข่ทุกอนู ไข่ก็ดีทุกคนคือมันไม่ได้เหนียวเกินไปอะแต่มันก็มีความไข่แบบไข่จริงๆอะแล้วก็กับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แซ่บเวอร์อะดีสั่งมาเยอะมากจนแบบว่านึกไม่ออกแล้วเป็นเมนูอะไรบ้างส่วนอันนี้นะคะทุกคนเป็นหอยนางรมเกาหลี แต่อันเนี้ยเมนูเนี้ยจะเป็นเมนูเดียวที่เขาจะจำกัดให้1คนได้ทานได้แค่1ชุด1ชุดจะมี2ตัวก็เท่ากับว่า1คนทานได้2ตัวเท่านั้นถือว่าตัวก็จะใหญ่กว่าหอยนางรมธรรมดาเนาะ ดีทุกคนคือมันแบบหวานฉ่ำนุ่มแล้วก็แซ่บไปด้วยอะเมนูเยอะมากจริงๆต่อไปเป็นนี่เลยดีกว่าทุกคนกุ้งแช่น้ำปลาถือว่าตัวใหญ่ใช้ได้นะเนี่ยอันเนี้ย กุ้งเขาเด้งๆอ่ะทุกคนเด้งๆกรึบๆมากอ่ะคือมันสดอ่ะทุกคนแล้วก็แบบดีอ่ะคือข้อดีของที่นี่เลยคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแซ่บคือกินกับอะไรมันก็จะอร่อยไปหมด และนี้เป็นเมนูกุ้งซอสเกาหลี เฮ้ยร้านนี้มีทั้งไทยทั้งเทศนะเนี่ยมีทั้งเกาหลีฝรั่งน่าจะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วหรือเปล่าถ้าเป็นซอสเกาหลีแบบนี้น่าจะใช่ อันนี้ก็ดีทุกคนคือเขาดองมาแล้วใช่ป่ะรสชาติมันจะออกแบบว่าเค็มๆหวานๆหน่อยๆอ่ะพอมากินกับซีฟู้ดก็คือดีแล้วก็เมนูต่อไปนะคะเอาใจสายแซลมอนคือเมนูแซลมอนแซ่บนั่นเอง แซ่บสมชื่อนะเอาจริง คือตัวแซลมอนเขาอาจจะแบบไม่ได้ว้าวมากขนาดนั้นทุกคนก็คือมีความสดพอประมาณแบบมีความสดประมาณนึงเนาะแต่ว่าน้ำเขาแซ่บมากน้ำยำเขาอะมันก็เลยอร่อยต่อกันที่เมนูนี้เลยดีกว่าทุกคนคือปลากระพงนึ่งซีอิ๊วเอ้ยไม่ใช่ปลากระพงนึ่งมะนาว ส่วนเมนูนี้ก็ดีทุกคนคือปลาเขาสดอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าน้ำจิ้มร้านเนี่ยสุดปังปังจริงอะไรจริงก็เมนูต่อไปนะคะเป็นปลากระพงสามรส ปลากระพงสามรสก็ดีค่ะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมันไม่ค่อยกรอบแล้วอาจจะแบบทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วอะทุกคนส่วนเรื่องของรสชาติก็ถือว่าโอเคค่ะทุกคนดีเลยไปต่อกันที่เมนูปลาต่อดีกว่าทุกคนอันนี้เป็นปลาแซลมอนทอดซอสน้ำปลา เขาตักเสิร์ฟมาหน้าตาเหมือนปลาอินทรีเหมือนกันเนี่ย แต่เป็นปลาแซลมอนนะ ทุกคนอันนี้อร่อยนะเนี่ยเพราะว่าตัวซอสเขาจะมีความแบบว่าหวานๆเค็มๆอ่ะบริเวณหนังมันจะมีความแบบกรอบๆอ่ะแล้วกินกับเนื้อแซลมอนที่มันนุ่มๆก็ถือว่าอร่อยเลยทุกคนกินมาหลายเมนูมากยังไม่ครบที่เราสั่งมาสักทีทุกคนสั่งมาเยอะมากจริงจะบอกนะคะว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ของคาวเนาะยังมีของหวานอีกแบบเยอะแยะเลยอ่ะของหวานมีทั้งแบบข้าวเหนียวมะม่วงบิงซูก็คือมีหลากหลายรสชาติมาก
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ มีเป็นบิงซูเมลอน บิงซูมะม่วงผลไม้
รวมโหเยอะมากจริงๆทุกคนไปต่อกันที่ของคาวกันก่อนดีกว่าทุกคนอันนี้จะเป็นเมนูพล่าแซลมอน คือเขาปรุงรสมาได้แซ่บจริงอะไรจริงทุกคนคือทำรสชาติดีมากอ่ะและเมนูสุดท้ายที่มาเสิร์ฟตอนนี้นะคะก็จะเป็นเมนูส้มตำเกาเหลา กุ้งสดแซลมอนแล้วก็หอยนางรม เฮ้ยดีทุกคนคือปลาร้าเขาไม่ได้กลิ่นแบบแรงเวอร์อะมันกำลังดีกับแบบนัวๆนัวๆก็คือเขาทำรสชาติมาแซ่บมากแบบตามถึงเครื่องสุด กินไปกินมาค่ะก็มีเมนูมาเสิร์ฟใหม่เมนูปลากระพงทอดน้ำปลานั่นเองมาถึงปุ๊บก็ต้องชิมเลย ดีมากคือเขาทอดมาใหม่ๆร้อนๆแล้วแบบว่ามันจะมีความกรอบอ่ะดีสุดอะไรสุดคือถ้าเกิดว่าใครอยากมาร้านนี้เนาะถ้าเกิดเป็นพวกวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็แนะนำให้จองหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดเป็นรอบๆถ้าเป็นวันธรรมดาเราสามารถแบบว่า walk in เข้ามาเวลาไหนก็ได้ซึ่งตอนนี้ต้มยำทะเลน้ำใสมาเสิร์ฟแล้ว ถ้วยเล็กๆอย่างเงี้ยคนออกมานี่คือเครื่องแน่นมากนะ ตอนแรกคิดว่าจะน้อยเอาไม่น้อย ถือว่าเขาทำรสชาติแซ่บใช้ได้เลยทุกคนแล้วก็มาสดร้อนๆคล่องคอสุด
อืม
เมนูห่อหมกทะเล ก็คือมีกุ้งมีหมึกเป็นตัวๆเลยทุกคน ห่อหมกเขาก็รสชาติดีใช้ได้เลยทุกคนมีความแบบว่ามันเผ็ดๆแล้วก็หอมๆกะทิหน่อย
แล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะเก็บ insert ให้แล้วกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราจะเก็บเป็น insert แทนแล้วกันทุกคนเพราะอาจจะรีวิวทั้งหมดไม่ไหวเพราะว่ามันเยอะเกินจริงๆ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านป้าบุญล้อมนะ ก็มาลองกันได้เนาะถ้าเกิดว่าใครชอบให้สองทำคลิปแบบนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้สองด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวสองขอตัวไปกินบิงซูก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย